อืม
เออแล้วแต่ละเมนูเนี่ยคือที่คิดออกมามันจะมีการผสมผสานกันนู่นนี่นั่นเนี่ยเป็นคนคิดขึ้นมาเองเลยไหมคะหรือว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหนยังไงบ้างไหม
ใช่บางเมนูก็จะคิดขึ้นมาเองบางเมนูแล้วก็เออลองทำดูแล้วก็เออมันโอเคนะแล้วเราก็จะให้ทำทำมาชิมกันเองก่อน
เออก็
แล้วเราก็
กำลังจะถามเลยว่าตอนทำลองทำดูเนี่ยแล้วใครชิม <laughs> ว่าผ่านไม่ผ่าน
ใช่แล้วเราเราก็จะทำมาชิมแล้วก็ให้ที่บ้านชิมให้เพื่อนชิมอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็จะคอมเมนต์มาแล้วก็จะมาปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อในส่วนของอาหารต่างๆในเมนูนะที่มาที่ไปว่าคิดยังไงบ้างนะคะเอาล่ะทีนี้นะคะพูดถึงหน้าตาเนี่ยหน้าตาน่าทานอยู่แล้วล่ะแต่ว่ารสชาติเนี่ยนั่งดูเฉยๆไม่รู้นะ <laughs> ยังไงเดี๋ยวปามาขออนุญาตชิมกันสักหน่อยละกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมเมนูอาหารกันดีกว่านะคะสำหรับนี่เลยสองอย่างนี้เดี๋ยวให้พี่ยุ่นรบกวนแล้วกันให้ปั๊มชิมอะไรก่อนดีคะเมนูแรก
ชิมอันนี้ก่อนละกัน
ได้เลยอันนี้ชื่อว่าอะไรนะขออีกรอบ
แท็บเม็กซิกันครับ
ข้างในมีชีสซอสซายูแล้วก็ อันนี้เป็นซอสนะคะ
ซาซาสด
ซาซ่านี่ มาแล้ว โอ้ยหั่นแล้วแบบว่าชีสเยิ้มออกมานะคะจุดนี้ค่ะ
ครับ
อ่านี่เลย
ครับ
โอเคเดี๋ยวมาจะลองทานเลยนะคะ นี่เลยนะคะนี่ อืม อร่อยอ่ะอันนี้
ถ้าเดี๋ยวจริงๆทานตอนร้อน
อืม อืมถ้าจะพูดเลยเพราะว่าชีสเนี่ยขนาดตอนนี้มันดูแบบว่าเย็นแล้วดูแบบแข็งตัวแต่ว่าถ้าสมมติ มาตอนร้อนๆนี่แบบว่าชีสนี่คงละลายในปากนะคะ อันนี้อร่อยมากๆเลยอันนี้เนี่ยคือซอสตัวนี้นี่คือทำเองทำใหม่ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ๆใช่ครับ
อืมแล้วคือส่วนผสมของซอสอันนี้มีอะไรบ้างอะคะทำยังไงบ้างซอส
ก็จะมีมะเขือเทศมีหอมใหญ่ มีพริกเม็กซิกัน
ค่ะ
อะไรแบบนี้แล้วก็มารวมกันทำซอสแล้วก็มาปรุงรสด้วยมะนาวอะไร
อืม อ๋อ อืมเพราะว่ากินเข้าไปคำแรกเนี่ยรู้สึกว่ารู้สึกถึงความเผ็ดของพริกมีพริกเม็กซิกันใช่ไหมมันจะเผ็ดนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็กินตัดกับแป้งแล้วก็ชีสอร่อยค่ะไม่เผ็ดมากเกินไปนะคะเฮ้อันนี้อร่อยครับเอาล่ะอีกเมนูหนึ่งดีกว่านะคะพี่ยุ่น
ใช่
<laughs> รบกวนหน่อยค่ะอันนี้สปาเกตตี้คาโบนาร่าใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้นี่ก็คือ โอ้โหดูเยิ้มนะคะ โอ้โห ดูเยอะมากๆเลยนะคะ นี่เลย นี่เลยมีเบคอนด้วย
อ่า
นี่เลยนะครับ โอ้โห น่ากินมากๆเลยอ่ะ ดูชีสดูเยิ้มดูกินแล้วนะ อืม อร่อยมากๆเลยอ่ะ อันนี้มันเยิ้มเยิ้มชีสแบบ ชอบมากๆเลย บอกเอ่อขั้นตอนการทำคร่าวๆได้ไหมว่ามันเนี้ยสปาเกตตี้คาโบนาร่าเพราะจริงๆแล้วอ่ะ คาโบนาร่าเนี่ยเป็นเมนูโปรดของปาล์มเมนูหนึ่งเลย แต่ไม่เคยถามมานั่งคุยกับเชฟไงปกติสั่งก็สั่งใช่ไหมไม่เคยได้มีโอกาสคุยกับเชฟเลยว่าทำไมทำยังไงถึงอร่อยได้ขนาดนี้ทำไมมันถึงรู้สึกครีมถึงชีสอะไรอย่างเงี้ย
ก็ มันส่วนผสมมันก็ต้องถึงด้วยเนาะมันต้องทั้งมีทั้งไข่
ค่ะ ค่ะ
ชีสเนย
อืม
แล้วก็อีกอย่างคือเบคอนเราจะแบบไปทอดให้กรอบก่อน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าเบคอนไม่กรอบมันก็จะเลี่ยนจะ
อืมก็คือเบคอนนี่ต้องกรอบไม่งั้นมันจะเลี่ยนเกินไปเวลาทำอืมโอเคค่ะคุณผู้ชมนี่ก็
ใช่
กินไปทั้งนี่นะอะไรนะแม็ก
แฮปเม็กซิกัน
แฮปเม็กซิกันแล้วก็สปาเกตตี้คาโบนาร่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาชิมน้ำส้มซะหน่อยดีกว่าที่บอกว่าใช้
น้ำ
น้ำผึ้ง ใช่ไหมคะโอ้นี้
น้ำผึ้งมะนาวครับ
น้ำผึ้งมะนาว
ข้างบนเป็นเลมอน
อ๋อนี่นะคะชิมนะคะ ชื่นใจจริงๆเลยค่ะคุณผู้ชม มัน เอ่อเรียกว่าอะไรเปรี้ยวมากๆแล้วก็หวานกำลังดีแล้วก็ไม่ได้หวานแบบหวานจี๊ดเหมือนแบบใส่น้ำเชื่อมนะเพราะว่าใช้เป็นอะไรนะคะ
น้ำผึ้ง
เป็นน้ำผึ้งแล้วก็หอมน้ำผึ้งมากๆด้วยนะคะโอ้โห เรียกได้ว่า อร่อยแล้วก็เครื่องดื่มนี่ก็กินแล้วสดชื่นนะเหมือนแบบกินเลี่ยนๆมาแล้วตัดด้วยอันนี้ อร่อยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะมาชิมนะคะในส่วนของที่นี่เลย Have the New นะคะเดี๋ยวให้เชฟยุ่นฝากถึงร้านซะหน่อยว่าอยู่ที่ไหนเปิดกี่วันเปิดกี่โมงนะคะ
ก็ถ้าอยากมาเจอผมก็มาที่ศูนย์การค้าเดอะพามานาดรามอินทราครับอยู่ติดกับแฟชั่นอยู่ชั้นสองอยู่โซนด้านหน้าสุดเลยอะครับชั้นสอง ครับ
ค่ะเปิดวันไหนบ้างคะ
เออเปิดทุกวันครับ
คุณผู้ชมทราบอย่างนี้แล้วนะคะก็สามารถมาชิมกันได้ค่ะแบบนี้เลยค่ะเอาล่ะแต่ว่าในช่วงลาบสิบเอ็ดนะคะเมนูลาบสิบเอ็ดของเราวันนี้ค่ะไม่รู้ว่าจะมีเมนูอะไรรอคุณผู้ชมอยู่นะคะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในช่วงเมนูลาบ สิบเอ็ด กับร้านลาบ สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้พัดอยู่กับแม่ครัวออนอุมาเหมือนเดิมนะคะ เรามีเมนูมาแนะนำเป็นเมนู เสื้อเกราะค่ะ แหมไม่ใช่เสื้อเกราะใส่อย่างนั้นนะ เป็นอาหารชื่อว่าเมนูเสื้อเกราะ เรามีส่วนผสมดังต่อไปนี้ค่ะ ก็จะมีเกล็ดขนมปัง หมูสับ แหนม ไข่ไก่ ซอสปรุงรส แล้วก็จะมีเครื่องเคียง ขิง พริกขี้หนู หอมแดง แล้วก็ถั่วเลาะทอดนะคะ เรามาเริ่มทำเมนูเสื้อเกราะกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็นำหมูมาผสมกับแหนม บี้แหนมนะคะ แล้วก็หมูสับให้เป็นเนื้อเดียวกัน เมนูนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ท่านผู้ชมก็ลองไปทำกันดู เป็นเมนูแปลกที่เรานำเสนอกันขึ้นมา หลังจากนั้น เราก็คลุกด้วยซอสปรุงรส ใส่พอประมาณ แต่ถ้าใครชอบทานเค็มก็ใส่เยอะหน่อย แล้วแต่ตามใจชอบ แหนมก็จะมีความเปรี้ยวของแหนมอยู่ในตัวแหนม ตอนนี้เราก็มาบี้ส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นเราก็ปั้นให้เป็นก้อน ให้ออกมาเป็นลูกกลมๆสักพอประมาณจานหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ลูก หรือถ้าชอบลูกเล็กๆก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะดัดแปลงเอาก็ได้นะคะตอนนี้เราก็ทำเป็นก้อนๆ และจากนั้นเราก็นำไข่นะคะ มาตี แล้วก็ตีไข่ให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะนำหมูที่เราทำเป็นก้อนเอาไว้นะคะ มาชุบลงในไข่ที่เราตีเอาไว้ แล้วก็มาคลุกกับเกล็ดขนมปังอีกทีนึง ทำให้ครบทุกลูกนะคะ แล้วเรามีน้ำมันที่เราตั้งอยู่ในกระทะที่ร้อนๆ เราก็นำหมูของเราหย่อนลงไปในน้ำมันร้อนๆนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำหมูที่เราลงไปทอดเอาขึ้นมา ตอนนี้ก็หมูของเราก็เรียบร้อยแล้ว เราก็ขึ้นมาพักน้ำมันเอาไว้ คือเราต้องทอดให้เหลืองนิดนึงนะคะ แต่ว่าอย่าเผลอ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้ จากนั้นเมื่อสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ เราก็จะนำลงมาหั่น อ่า เราก็นำลงเขียง หั่นให้สวยงาม อืม เรามาดูไส้ในของมันนะคะ ว่าจะน่ากินขนาดไหน เมนูเสื้อเกาะของเราวันนี้ น่ากินมาก เป็นส่วนผสมระหว่างหมูกับแหนม ที่นำมาผสมรวมกัน แล้วก็นำลงไปทอด โอเค แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาจัดเครื่องเคียงกันนะคะ โดยเครื่องเคียงของเราจะมีหอมแดง ขิง พริกขี้หนู เราก็มานำเรียงใส่จานให้ดูสวยงาม แล้วก็ตามด้วยถั่วเลาะทอดค่ะ อืม ต้นหอมสักนิดนึง เมนูเสื้อเกาะของเราตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูเสื้อเกาะของเรา น่าทานไหมคะ ครั้งหน้าเราจะมีเมนูอะไรมานำเสนอ อย่าลืมติดตามชมให้ได้นะคะ วันนี้พัดและแม่ครัวอนุมาต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่กับเมนูลาบสิบเอ็ดกับร้านลาบสิบเอ็ดค่ะ สวัสดีค่ะ
และในช่วงหน้านะคะปาล์มจะพาคุณผู้ชมไปช้อปปิ้งที่ไหนนะคะจะมีของแปลกๆแปลกหูแปลกตาแค่ไหนค่ะต้องติดตามช่วงหน้าช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะคุณผู้ชมกับช่วงช้อปปิ้งแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยปาล์มนะคะก็ได้ไปชิมอาหารฟิวชั่นแบบอร่อยๆกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็มีพลังมีแรงในการเดินช้อปปิ้งแล้วค่ะคุณผู้ชม แล้วร้านที่ปาล์มจะเลือกเข้าไปช้อปปิ้งเป็นร้านแรกนะคะนั่นก็คือร้านนี้เลยค่ะ ร้าน Dot Life นั่นเองนะคะ ที่เลือกร้านนี้เนี่ยไม่ใช่อะไรอื่นใดเลยนะคะ ผู้หญิงกับปาล์มเนี่ยก็ต้องมองป้าย เซลล์เป็นอย่างแรกอยู่แล้วนะคะ <laughs> แถมร้านนี้เนี่ยยังเซลล์ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ โอ้โห และดูการตกแต่งใช้สีชมพูมาหลอกล่อแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น เข้าไปเยี่ยมชมเขาสักหน่อยแล้วกันว่าข้างในเขาขายอะไร แต่ท่าทางแล้วน่าจะเป็นเหมือนพวก gadget ที่ใช้ควบคู่กับอ๋อสมาร์ทโฟนต่างๆนะ เข้ามาข้างในกันดีกว่านะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เลย โอ้ได้แล้ว ร้านนี้เนี่ยแอบเห็นอย่างแรกเลยดึงดูดมากเลยคุณพี่ เซลล์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์